แวะเข้ามา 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 พี่เดือนสวัสดีค่ะ เกมเมอร์สวัสดีจ้า มาแล้ว มาดึกตลอดนะคะ ก็เพิ่งกลับนะคะ หลังจากที่ ไลฟ์กับมารีไปนะคะ ก็แยกย้ายมารีก็ไปปาร์ตี้ต่อนะคะ เขามีปาร์ตี้ที่ไกลเลยนะคะ ปรานบุรีใช่ปะ แล้วก็ส่วนชมพูก็ไปห้วยขวางมานะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยเพิ่งนี่เลย มาถึงปุ๊บ เราก็ตั้งกล้องเลย ดูทีน่ารอบบิกินี่ป่ะคะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปย้อนดู นี่ฮะ ค่อนข้างจะยุ่งค่ะวันนี้ กำลังแบบว่าโอลหม่านมากนะคะ นี่ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลย เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปที่ขอนแก่นนะคะ ไปขอนแก่นบ้านเรานะคะ อีสานบ้านเรา ชมพูมีนิ่มจังมือนิ่มหรือเปล่า นิ่มเหรอ นี่ว่าสากขึ้นเยอะเลยนะ หลังๆมา ไม่จัดกระเป๋าแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ตอง จี๊ดเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็เสร็จละ เก็บของแล้วยังคะยังเลยค่ะ แต่ชมพูจะบอกว่าโดยปกติแล้วชมพูมีกระเป๋าที่เอาของใส่ไว้เป็นบางส่วนแล้วของใช้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหลือแค่ชุด อาจจะแบบ คือในกระเป๋าอะมันจะมีของอยู่แล้ว เตรียมไว้อยู่แล้วอะค่ะเผื่อแบบเดินทางกระทันหันอะไรเงี้ย มันจะมีของพวก แปรงสีฟันยาสีฟันยาสระผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่แพ็คไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีชุดนอน อันนี้ขาดไม่ได้เลย F น้ำหอมไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ หอมจริงๆ นี่ยังหอมอยู่เลย หอม ชมพูชอบกลิ่นมิวนะ มิวส์มิวส์เงี้ย ถ้าออกเสียงมิวอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมิวส์ <laughs> ให้จมูกมันได้ยกขึ้นแบบนี้นะคะ กินอะไรยังไม่กินแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งจะสั่งนมหมีปั่นมาทาน อยากกินมากเลยไปเดินห้วยขวางมา ก็ไปแวะซื้อขนตาปลอมมา มันหมดแล้ว นี่ดีดนิดนึง ฟิลเตอร์ที่เคยใช้บ่อยๆ มันไปไหนไม่รู้อ่ะ หอมจริง หอมจริง อันนี้ confirm การันตีเอาหัวเป็นประกันเลยว่า มาดามฟิน รุ่นแกลม หอมมาก ออกเสียงเฟอร์เวนหน่อย อ๋อ อันนี้คือเล่นกันนะ ตอนแรกอะ่ะก็คืออ่าน เขาเรียกว่าอะไร อ่านข้อมูลของผลิตภัณฑ์ใช่ไหม แล้วมันก็จะมี Beloved มี Muse แล้วก็มี โฟเวน เราก็เลยแกล้งมารีไงกะว่าแบบเดี๋ยวเผื่อไลฟ์อะไรเงี้ยจะได้แบบว่าแกล้งเล่นกันได้เป็นมุกแต่จริงๆมันก็ไม่เล่นดีกว่าเพื่อเดี๋ยวจะมีการแบบเข้าใจผิดว่าสรุปมันกลิ่นอะไรคะชมพูมารีอะไรเงี้ย เพลงจบไม่เป็นไรเพลงจบก็ปล่อยจบไปนะคะ ก็คือมี3กลิ่น รุ่นแกรม โอเคแกรม ก็จะมี Beloved แล้วก็อ่านตามตัวสะกดตามตัว Beloved <laughs> แล้วก็ Muse เนี่ยก็เป็น Musi นี่ไอ้พวกเนี้ยต้องเล่นกับหนูดีสนุกมากขำมากนะคะ เยอะพี่ชมพูนะขอบคุณค่ะไปเชียร์ทีน่าแป๊บนะ ได้อ๋อตอนนี้เขาถ่ายทอดอยู่ใช่ไหมขออภัยจริงๆ iPad อยู่ในลิ้นชักล็อกไว้ด้วย วันนี้ damage แรงมากเอาล่ะทุกคนตอนนี้มี คิซิคิซิคาปูชิโน่เต้นยากไหมคะไม่ยากค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ทุกคนตอนนี้มีไลฟ์ใช่ไหม ใช่ปะขอโทษชมพูไม่รู้ ใช่ใช่งั้นโอเคเรามาทักทายกันพอกรุบกริบแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกัน โอเคเดี๋ยวชมพูก็จะไปเชียร์ทีน่าเหมือนกัน ขอบคุณมากเลยนะคะส่วนเรื่องไลฟ์เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันใหม่พรุ่งนี้ต้องเดินทางเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์เจอกันที่สนามบินนะคะใครว่างไปส่งได้นะคะ bye bye ไม่ทุกคนตอนนี้มัน เราต้องไปให้กำลังใจทีน่าก่อน ทีน่าเดินไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือแค่แวะมาเฉยๆเดี๋ยวจะหาว่าแบบห่างหายจาก IG กันไปนานอะไรงี้ไง โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับชมพูกับชาลอตนะเพราะว่าเดินทางไป2คนบิวตี้รออยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพี่เดือนพรุ่งนี้เจอกันนะคะจุ๊บจุ๊บมั่ว